สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็ๆครูกุ้งค่ะ
คุณเหน่งค่ะ วันนี้เราจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องอะไรกันดีคะคุณครูกุ้ง
ว้าว กิจกรรมเกมการศึกษาของวันพ่อค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว
ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เกมจับคู่ภาพที่เหมือนกันค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพเด็กผู้หญิงคู่กับคุณพ่อนะคะ เอ๊ะ จะเป็นภาพไหนนะ ภาพที่เหมือนกัน ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปภาพที่สองนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆสังเกตภาพคุณพ่อแล้วก็ลูกที่เหมือนกันนะคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ภาพนี้ล่ะค่ะถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปภาพที่สามนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆสังเกตภาพคุณพ่อแล้วก็คุณลูกค่ะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ภาพนี้นี่เองค่ะ ต่อไปภาพที่สี่นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆสังเกตภาพคุณพ่อแล้วก็คุณลูกที่เหมือนกันนะคะ เอ๊ะ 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 ใช่ไหมนะอ๋อถูกต้องค่ะเด็กๆ ภาพนี้นี่เองค่ะ ภาพที่ห้านะคะเด็กๆ ให้เด็กๆสังเกตภาพคุณพ่อแล้วก็คุณลูกที่เหมือนกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเกมการศึกษาแล้วค่ะคุณครูกุ้ง
ค่ะ วันนี้ครูกุ้งและคุณครูเหน่งขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ